ก็มาอธิบายให้พี่น้องชาวนะครับพม่าได้ฟังนะครับในกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาวิจารณ์นะครับในสังคมไทยสั่งเพิกถอนหรือว่า ส่งกลับประเทศได้เลยนะครับผู้นั้นนะเข้ามานะครับแล้วก็มาทำความผิดนะครับภายหลังนะครับสามารถเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ส่งกลับได้นะครับในกรณีแบบนี้นะก็อย่าหาประพฤติปฏิบัตินะครับในเรื่องแบบนี้นะอันตรายนะในประเทศไทยไม่มีใครหรอกที่จะออกมาวิจารณ์นะครับง่ายๆนะก็เห็นไม่กี่คนนะครับเห็นไม่กี่คนที่ออกมาวิจารณ์นะครับสังคมไทยนะครับมันน้อยมากนะฉะนั้นก็อย่าประพฤติปฏิบัตินะครับในกรณีนะแบบผู้หญิงที่เขา กำลัง จะส่งกลับประเทศนะครับหรือว่าส่งกลับไปแล้วก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นนะการที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรนะครับของไทยคุณมาทำงานนะครับคุณก็คือมาทำงานนะครับคุณมาทำงานโดยมี นายจ้างนะครับเขาจ้างคุณนะครับเขาให้ที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะครับให้เงินเดือนของคุณนะครับมันก็ตรงตามราชอาณาจักรไทยนะครับที่เขาวางไว้นะครับคุณจะมาเรียกร้องสิทธิ์นะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนะครับให้เท่าเทียมของคนไทยไม่ได้นะครับคุณจะมาวิจารณ์นะครับคนไทยแบบนั้นแบบนี้นะครับไป ตามที่คุณพูดนะครับว่าให้เป็นนายกก่อนคุณถึงมาไล่ชาวพม่านะครับอะไรต่างๆนะครับพม่าหลายคนนะครับที่เขาประพฤติตนนะครับเป็นคนดีนะครับอยู่ในสังคมไทยเขาอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาแล้ววิจารณ์นะครับสังคมไทยคุณจะโดนส่งกลับนะครับ นะผมจะบอกให้นะครับสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มนี้แรงนะครับจะบอกให้ไม่ว่าในกรณีไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าชาวต่างด้าวนะครับแม้แต่คนไทยนะครับนะสังคมนี้สังคมโลกโซเชียลนี่แรงนะจะบอกให้ นะครับวันนี้ก็มานะครับพูดวิเคราะห์นะครับสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่กำลังวิจารณ์คนไทยอยู่ตอนนี้นะครับผมมีเรื่องมาแนะนำนะครับหรือว่ามาตักเตือนกันนะครับก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามผมนะครับนะพี่น้องชาวพม่านะครับพี่น้องชาวต่างด้าวต่างชาติต่างๆนะครับก็ฟังเอาไว้นะครับราชอาณาจักรไทยนะครับถ้าคุณมา ลบหลู่หรือว่าคุณมาวิจารณ์นะครับไม่ว่าจะวิจารณ์ในช่องทางไหนก็ตามนะครับนะมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะแต่มันจะผิดกฎนะครับผิดกฎตามพระราชบัญญัตินะครับปีพ.ศ. 2522 นะครับนะถ้าเกิดว่ามีผู้ใดนะครับชาวต่างชาติคนไหนนะครับที่มาทำนะครับความผิดในราชอาณาจักรไทยตามพระราชบัญญัติเขาระบุไว้นะครับว่าบุคคลใดก็ตามนะครับที่มาสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศไทยนะครับหรือว่ามาสร้างความแตกแยกนะครับหรือว่าเป็นภัยต่อสังคมของประเทศไทยนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับนะหลายๆคนและก็หลายๆช่องทางนะครับทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับที่ออกมาโจมตีนะครับหรือว่าออกมาวิจารณ์คนไทยนะครับมันจะทำให้นะครับบุคคลอื่นนะครับหรือว่าพี่น้องนะครับชาวพม่าคนอื่นนะครับชาวที่ใช้แรงงานนะครับเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับแสดงว่านะแสดง ถึงความเกลียดชังหรือว่าการหวาดระแวงกันในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าหรือว่าเป็นชาวไทยเองนะครับที่หวาดระแวงอยู่นะครับคนที่เขามาใช้แรงงานนะครับเขาก็ตั้งใจทำงานนะไม่ว่าจะในรูปแบบไหนในกรณีไหนก็ตามนะครับคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิจารณ์นะครับทำไมถึงไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่เจ้าของประเทศไทยนะครับคุณวิจารณ์ได้อยู่ในฝั่งพม่าได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับคุณจะไม่สามารถวิจารณ์ได้นะครับอันนี้ก็พูดถึงหลักแห่งความเป็นจริงนะครับก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงด้านการวิจารณ์นะครับคำสื่อสารนะครับหรือว่าเรื่องราวการที่นำไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวนะครับทุกสิ่งนะครับทุกอย่างนะครับในการปฏิบัติตนหรือว่าทำตัวยังไงนะครับอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับไม่ผิดนะครับหรือว่าผิดนะก็ฟังกันนะครับ นะบางทีนะครับคนที่เข้ามาโดยถูกกฎหมายนะครับเขาก็จะอาจจะรู้นะครับในข้อกฎหมายของราชอาณาจักรไทยในตรงนี้นะครับแต่ถ้าคนเข้ามานะครับโดยที่ผิดกฎหมายนะครับเขาก็จะไม่รู้ในข้อกฎหมายตรงนี้นะครับวันนี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามานะครับแรงงานเถื่อนๆนะครับโดยไม่ต้อง ผ่านนะครับตม.หรือว่าผ่านชายแดนอะไรต่างๆนะครับหรือว่า ผ่านมาเส้นทางธรรมชาตินะครับก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามนะครับนะการที่จะเข้าออกนะครับราชอาณาจักรไทยนะครับมีลักษณะใดที่เขาต้องห้ามหรือว่าต้องให้เข้ามานะครับนะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้ว สร้างความเสียหายนะครับอยู่ในประเทศนะไม่ว่าคุณจะวิจารณ์ในรูปแบบไหนก็ตามนะครับคุณจะโดนทันทีนะครับในกรณีที่วันสองวันนะครับก็มีผู้หญิงชาวพม่าคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องที่ออกมาว่ามาต่อว่าคนไทยนะครับไม่ว่าจะเขาจะเป็นใครก็ตามนะครับคุณจะเป็นใครก็ตามคุณจะทำงานในที่ไหนหรือว่าโรงงานไหนหรือหน่วยไหนก็ตามนะครับคุณไม่สามารถที่จะมาวิจารณ์นะครับคนไทยได้นะครับมันจะสร้างนะครับสร้างเงื่อนไขหรือว่าสร้างความเกลียดชังนะครับให้แก่พี่น้อง คนที่เขาใช้แรงงานคนอื่นนะครับนะจากคนหนึ่งคนนะครับสามารถทำให้คน100,000 คนหรือว่าเป็นล้านคนนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับก็เพราะบางคนนะครับที่ไม่เข้าใจทางด้านกฎหมายนะครับที่กำลังสร้างสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆมาวิจารณ์คนไทยนะครับรู้ไหมว่าเขาสามารถส่งกลับประเทศได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณสร้างความเสียหายนะครับสร้างความแสดงการเกลียดชังกันนะครับในสังคมไทยนะครับคุณก็จะโดนส่งกลับทันทีนะครับโดยไม่ต้องวินิจฉัยใดๆทั้งสิ้นเขาดูคลิปเขาก็สามารถส่งกลับได้เลยนะครับฉะนั้นนะก็ฝากเตือนนะครับพี่น้องที่เข้ามาใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยนะครับวันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับทุกเรื่องนะเรื่องราวการที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยต้องทำตัวยังไงนะครับ ก็มาอธิบายให้พี่น้องชาวนะครับพม่าได้ฟังนะครับในกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาวิจารณ์นะครับในสังคมไทยนะครับมันผิดนะครับข้อไหนนะครับมันผิดมาตรา 12 นะครับในกรณีที่เข้ามาแล้วประพฤตินะครับความประพฤติมิชอบหรือว่าการวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นที่เกิดให้แก่ความเสียหายในราชอาณาจักรนะครับให้สังคมไทยนะครับมันก็จะเข้าข่ายนะครับมาตรา 53 นะครับมาตรา 53 คือนะครับสั่งเพิกถอนใบอนุญาตได้นะครับหรือว่าสั่งเพิกถอนหรือว่า ส่งกลับประเทศได้เลยนะครับผู้นั้นนะเข้ามานะครับแล้วก็มาทำความผิดนะครับภายหลังนะครับสามารถเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ส่งกลับได้นะครับในกรณีแบบนี้นะก็อย่าหาประพฤติปฏิบัตินะครับในเรื่องแบบนี้นะอันตรายนะในประเทศไทยไม่มีใครหรอกที่จะออกมาวิจารณ์นะครับง่ายๆนะก็เห็นไม่กี่คนนะครับเห็นไม่กี่คนที่ออกมาวิจารณ์นะครับสังคมไทยนะครับมันน้อยมากนะฉะนั้นก็อย่าประพฤติปฏิบัตินะครับในกรณีนะแบบผู้หญิงที่เขา กำลัง จะส่งกลับประเทศนะครับหรือว่าส่งกลับไปแล้วก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นนะการที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรนะครับของไทยคุณมาทำงานนะครับคุณก็คือมาทำงานนะครับคุณมาทำงานโดยมี นายจ้างนะครับเขาจ้างคุณนะครับเขาให้ที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะครับให้เงินเดือนของคุณนะครับมันก็ตรงตามราชอาณาจักรไทยนะครับที่เขาวางไว้นะครับคุณจะมาเรียกร้องสิทธิ์นะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนะครับให้เท่าเทียมของคนไทยไม่ได้นะครับคุณจะมาวิจารณ์นะครับคนไทยแบบนั้นแบบนี้นะครับไป ตามที่คุณพูดนะครับว่าให้เป็นนายกก่อนคุณถึงมาไล่ชาวพม่านะครับอะไรต่างๆนะครับพม่าหลายคนนะครับที่เขาประพฤติตนนะครับเป็นคนดีนะครับอยู่ในสังคมไทยเขาอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาแล้ววิจารณ์นะครับสังคมไทยคุณจะโดนส่งกลับนะครับ นะผมจะบอกให้นะครับสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มนี้แรงนะครับจะบอกให้ไม่ว่าในกรณีไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าชาวต่างด้าวนะครับแม้แต่คนไทยนะครับนะสังคมนี้สังคมโลกโซเชียลนี่แรงนะจะบอกให้นะครับนะแรงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยเองนะครับฉะนั้นนะการ ไปทำผลเสียนะครับทางการวิจารณ์ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับมันเร็วนะครับนะการแชร์เขาขึ้นรถทัวร์ไปไปด่าไปว่าคุณทันทีนะครับแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นะครับแล้วคุณจะเอา ตัวตนของคุณอยู่ในราชอาณาจักรไทยไม่ได้นะครับแล้วก็จะไม่มีใครรับคุณเข้าทำงานนะครับฉะนั้นวันนี้ก็มาเตือนพี่น้องนะครับทุกคนที่เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยนะครับนะฉะนั้นจงฟังไว้ให้ดีนะครับพรบนะครับคนเข้าเมืองนะครับสำหรับคนต่าง ชาตินะครับที่จะเข้ามาทำงานนะครับในกรณีแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำผิดในกรณีไหนรูปแบบไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะก่ออาชญากรอาชญากรรมนะครับอยู่ในบ้านเมืองสังคมไทยนะครับไม่ว่าคุณจะตั้งแก๊งตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าคุณไปทำผิดนะครับคุณมาวิจารณ์หรือว่ามาทำให้สังคมเขามีความแตกแยกอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเหมือนเคสที่ผ่านมานะครับนะ ราชอาณาจักรนะครับพรบนะครับปีพ.ศ. 2500นะครับ22นะครับสามารถเพิกถอนใบอนุญาตของคุณได้นะครับแล้วก็ส่งกลับประเทศได้ทันทีนะครับในกรณีที่คุณนะครับมาก่อนะครับคดีนะครับ เหมือนคล้ายๆว่ามาสร้างนะครับสร้างคดีอะไรต่างๆเกี่ยวกับปวิอาญานะครับคดีอาญานั่นเองนะครับนะประเทศไทยราชอาณาจักรไทยนะครับสามารถลงโทษคุณได้นะครับตามมาตรา 4นะครับในกรณีที่ลงโทษในขอบเขตของราชอาณาจักรไทยนั่นเองนะครับสามารถลงโทษได้นะครับแล้วก็ส่งกลับประเทศได้นะครับหรือว่าเพิกถอนใบอนุญาตนะครับหรือว่าแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยได้อีกนะครับฉะนั้นนะคุณเรียกร้องมากเกินไปก็ไม่ดีคุณมาวิจารณ์มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับสร้างความแตกแยกให้สังคมไทยก็ไม่ดีนะครับหรือว่าเป็นบุคคลแค่บางกลุ่มนะครับ NGO อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับกลุ่มนิดเดียวนะครับหรือว่าเป็นชาวพม่านิดเดียวเองนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาโต้แย้งนะครับกับคนไทยนะครับออกมาวิจารณ์นะครับไม่ว่าจะวิจารณ์สังคมวิจารณ์รัฐบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณไม่มีสิทธินั้นนะครับคุณไม่ใช่คนไทยนะครับผมจะบอกให้นะครับคุณมาทำงานก็คือมาทำงานนะครับคุณไม่ได้มายืมมือประเทศที่3ที่จะไปประท้วงประเทศคุณหรือว่าคุณจะมาเรียกร้องสิทธิ์นะครับให้คุณที่เข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับมาทำงานหลายๆกลุ่มนะครับที่เข้ามาทำงานหลายๆคนนะครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับที่เข้ามาคุณจะมาเรียกร้องให้ตรงนั้นไม่ได้นะครับหมายถึงว่าคุณทำผิดนะครับสามารถเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็ส่งกลับประเทศได้นะครับถ้าผิดมาตรา4นะครับคุณก็จะดำเนินถูกดำเนินคดีด้วยนะครับในคดีอาญานะครับนะฉะนั้นนะคุณก็อย่าประพฤติปฏิบัตินะครับนะพี่น้องก็อยู่ตั้งใจทำงานนะครับไม่ว่าจะอยู่ในซอกในซอยในมุมในเมืองไหนนะครับก็ทำงานโดยที่เราก็ต้องเคร่งครัดในกฎระเบียบของบ้านเมืองราชอาณาจักรไทยนะครับฉะนั้นนะเราเป็นคนพม่าก็อย่าสร้างปัญหานะครับอย่าให้คนบางกลุ่มนะครับอย่าให้คนบางกลุ่มส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเขามาปั่นหรือว่าปลุกกระแสนะครับที่จะให้เกียรติชังกับคนไทยนะครับเมื่อคนไทยได้เกียรติผมจะบอกให้เขาเกียรติจริงๆนะครับนะคนไทยไม่ได้เข้าไปทำงานในพม่านะครับนะคนพม่าเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากสักกว่านะครับคนไทยไปทำงานพม่าก็มีแต่คอลเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าไปทำงานเถื่อนๆนะครับนะคนไทยไปก็มีแต่คนไม่ดีไปนะครับคนที่ดีเขาก็ไปทำธุรกิจก็มีแต่ผู้ที่มีอำนาจนะครับอีกส่วนต่างขึ้นไปนะครับคนที่ไม่ดีก็คือไปเป็นคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆนะครับส่วนคนพม่าเข้ามานะครับก็คือมาใช้แรงงานมาขายแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทำก่อสร้างหรือว่าทำอาหารอะไรต่างๆนะครับใช้ชีวิตมีความสุขอยู่ในประเทศไทยราชอาณาจักรไทยมันก็เพียงพออยู่แล้วนะครับนะบางทีเกิดสงครามอยู่บ้านนะครับชาวพม่าก็หนีนะครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับคนไทยก็อ้าแขนรองรับนะครับเขาไม่ได้ใจดำนะครับคนไทยไม่ได้ใจดำนะครับมนุษยธรรมนะครับมนุษยชนนะครับมากพอนะครับอ้าแขนต้องรับ นำงบประมาณนะครับกองกลางกองคลังนี่ไปดูแลนะครับพี่น้องชาวพม่านะครับต้องคิดในจุดนั้นด้วยนะครับต้องคิดในจุดที่คนไทยเขานะครับเอาเงินภาษีของประชาชนทุกคนไปดูแลพวกคุณด้วยนะครับคุณจะออกมาเรียกร้องคุณจะออกมาโจมตีอะไรต่างๆคุณจะออกมา อยากได้สิทธินั่นสิทธินี้เท่าเทียมกับคนไทยนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแม้แต่วิจารณ์คุณก็ผิดแล้วนะครับในกรณีใดก็ตามนะครับเห็นหลายคนนะครับในสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆทุกคนมีโทรศัพท์ทุกคนมีโซเชียลนะครับแต่จงเล่นให้เป็นนะครับถ้าเล่นไม่เป็นมันจะเป็นภัยต่อคุณนะครับและก็เป็นภัยต่อส่วนรวมนะครับเมื่อทางการเขาเห็นว่าเป็นภัยต่อส่วนรวมคุณจะโดนส่งกลับประเทศนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในราชอาณาจักรไทยได้อีกนะครับฉะนั้นนะก็ฝากเตือนด้วยพี่น้องนะครับที่เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยนะครับก็ฟังนะครับวิเคราะห์นะครับตามผมนะเรื่องราวต่างๆนะครับผมก็เคยทำงานกับพี่น้องชาวพม่านะครับเคยทำงานกับพี่น้องชาวกัมพูชาเคยทำงานกับชาวพี่น้องลาวนะครับไม่ว่าจะมาแบบถูกกฎหมายแบบผิดกฎหมายนะครับส่วนมากผมทำงานกับคนที่ผิดกฎหมายมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทำงานก่อสร้างแบกหามอะไรต่างๆนะครับเวลาตม.ตำรวจลงนะครับเข้าพื้นที่นะครับวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนะครับน่าลำบากแล้วก็สงสารนะครับวิ่งหนี เข้าไปซนในกอหญ้าเข้าไปสนในถังปูนนะครับไปอยู่ในโม่ปูนนะครับเห็นแต่หัวไปลงอยู่ในสะพานคลองขี้โคลนนะครับไปลี่ไปสนอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตามตัวเจอนะครับเพราะว่าตามตัวเจอเขาส่งกลับประเทศเลยนะครับฉะนั้นนะต้องเห็นนะครับเห็นอกเห็นใจนะครับในตอนที่ลำบากนะครับฉะนั้นนะคนบางคนบางกลุ่มนะครับที่ออกมาแสดง เรียกร้องนะครับในด้าน สื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามนะครับฉะนั้นก็ให้คิดเห็นนะครับพี่น้องชาวพม่าเป็นส่วนรวมด้วยนะครับก็มาชี้แจงแล้วก็อธิบายให้พี่น้องชาวพม่าได้ฟังได้ คิดวิเคราะห์นะครับนะผมเป็นห่วงนะไม่ใช่อะไรนะผมเป็นห่วงนะครับในกรณีที่ออกมาวิจารณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับกระแสนี่เข้าใจไหมคำว่ากระแสนะครับคุณจะไปโดนจ้างจาก NGO อะไรต่างๆกลุ่มองค์กรอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับที่เขามาปลุกฝังปลุกระดมปลุกความคิดนะครับให้มาเรียกร้องนะครับสิทธิ์ในประเทศไทยนะครับไม่ได้นะครับนะผมก็เป็นห่วงนะครับในการที่จะออกมาวิจารณ์นะครับหลายๆคนที่เขาอยู่เป็นนะครับที่เขาเข้ามาโดยผิดกฎหมายหรือที่เข้ามาโดยถูกกฎหมายนะครับเขาก็อยู่เงียบๆนะครับเพราะว่าเขากลัวนะครับกลัวสังคมไทยโจมตีนะครับเมื่อโจมตีแล้วนะครับพวกคุณจะส่งโดนส่งกลับประเทศนะครับคุณรู้นะทุกคนรู้นะผมเชื่อได้เลยว่าชาวพม่ารู้ว่าบ้านเมืองของคุณเป็นยังไงตอนนี้นะครับทุกคนรู้ว่าบ้านเมืองคุณเกิดสงครามนะครับวิกฤตสงครามนะครับงานทำก็ทำลำบากนะครับชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็ลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพอะไรต่างๆนะครับตอนนี้บ้านเมืองคุณนะครับเขากำลังรบกันกำลังฆ่ากันอยู่นะครับคุณมาได้เฉพาะประเทศไทยนะครับคุณก็จงอยู่ให้เป็นนะครับฉะนั้นนะการที่จะข้ามมาในราชอาณาจักรไทยนะครับไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะครับคุณก็อย่าออกมาเรียกร้องหรืออย่าออกมากระทำใดๆนะครับเพื่อจะให้มันเป็นผลเสียส่วนรวมของพี่น้องของคุณนะครับวันนี้ก็มาตักเตือนกันนะครับเป็นห่วงนะเมื่อคุณออกมาเรียกร้องเยอะๆนะครับคนที่เขาอยู่เฉยๆนะครับคนที่เขาทำงานอยู่เฉยๆเขาจะลำบากนะครับนะฉะนั้นนะพี่น้องชาวพม่านะที่ทำงานอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับไม่ว่าในกลุ่มไหนก็ตามนะครับก็เป็นหูเป็นตาด้วยนะครับใครที่กำลังนะครับสอดส่องในการเสี่ยงนะครับในเสี่ยง เรื่องราวนะครับภัยคุกคามของราชอาณาจักรไทยนะครับพวกคุณจะโดนหางว่าวไปด้วยนะครับพวกคุณจะโดนการเกลียดชังไปด้วยนะครับฉะนั้นนะการที่ออกมาพูดเรียกร้องใดๆก็ตามนะครับพยายามยับยั้งชั่งใจไว้นะครับเพื่อนคนไหนที่ออกนอกลู่นอกทางก็พยายามเตือนสติเขาไว้นะครับในกรณีที่จะออกมาเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่นะครับมันจะเป็นผลเสียนะครับเป็นส่วนรวมนะครับระยะวงกว้างนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องนะครับคุณจะมาเยอะแค่ไหนเป็นล้านล้านกี่ล้านคนอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณบอกว่าคุณจะมาประคองเศรษฐกิจไทยนะครับเพื่อ ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับจุดนั้นนะครับมันเกี่ยวกับว่าคุณกำลังทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่านะครับนะกฎหมายความมั่นคงนะครับคุณละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยหรือเปล่านะครับคุณเข้ามาทำงานนะครับเข้ามาทำงานโดยถูกกฎหมายผิดกฎหมายเขาก็ให้ทำงานมันก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมาเรียกร้องถ้าคุณมาออกสื่อนะครับถ้าคุณมาโจมตีพี่น้องประเทศไทยนะครับไม่มีใครยอมนะครับแม้แต่ผมนี่ปกป้องอธิปไตยปกป้องแผ่นดินนะครับแล้วก็ปกป้องความมั่นคงของชาตินะครับแล้วก็แผ่นดินชาติบ้านเมืองนะครับผมก็ยังฟังแล้วผมไม่ชอบนะครับในการที่จะออกมาโต้แย้งนะครับมาโต้แย้งมาว่ามาด่าคนไทยนะครับไม่ว่าคุณจะด่าใครก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะด่าใครก็ตามเขาทำผิดหรือว่าไม่ทำผิดเขาเป็นคนที่อยู่ฝั่งไหนกลุ่มไหนนะครับผมก็ไม่ชอบนะครับผมไม่ได้อยู่กลุ่มไหนผมไม่ได้อยู่พรรคไหนนะครับเพียงแค่ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าการที่คุณออกมากระทำแบบนี้มันผิดนะมันผิด ไม่ว่าจะเป็นจริยธรรมจรรยาบรรณอะไรต่างๆนะครับในคำพูดนะครับในการสื่อสารอะไรต่างๆก็แล้วแต่ฉะนั้นนะครับเมื่อคุณออกมาแล้วนะครับผลเสียระหว่าง คุณนะครับมันก็เป็นส่วนน้อยนะครับคุณอาจจะได้ส่งกลับประเทศนะครับแล้วก็คนที่เขาทำงานอยู่ล่ะนะครับขึ้นชื่อว่าพม่าไหมนะครับเมื่อขึ้นชื่อว่าพม่ามันก็กลายเป็นหวาดระแวงนะครับพี่น้องชาวพม่านะครับทั้งที่คนอื่นเขาก็มาทำงานตามปกตินะครับคนอื่นเขาก็มาใช้นะครับแรงงานนะครับมาขายแรงงานนะครับมาหาเงินหาทองนะครับเพื่อจะได้เงินได้ทองกลับบ้านกลับประเทศเขานะครับคนบางคนคนบางกลุ่มกำลังทำให้คุณเดือดร้อนนะครับฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะด้านการสื่อสารอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะออกมาเรียกร้องสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะออกมาชุมนุมหรือว่าออกมาเรียกร้องกฎข้อไหนก็ตามนะครับในราชอาณาจักรไทยนะครับนะถ้าคุณทำผิดนะครับทำผิดไม่ว่าจะเป็นระหว่างประเทศนะครับทำให้สังคมวุ่นวายนะครับทำให้นายจ้างเขาเกิดความเสียหายนะครับทำให้อะไรก็แล้วแต่นะครับในสังคมไทยที่เกิดนะครับผิดกฎหมายขึ้นมานะครับหรือว่าทางสื่อนะครับทางแพลตฟอร์มต่างๆที่คุณทำผิดนะครับเขายกเลิกใบอนุญาตนะครับแล้วก็สามารถส่งกลับประเทศได้นะครับแล้วก็แบล็คลิสต์ห้ามกลับเข้ามาในประเทศอีกนะครับเขาสามารถทำได้หมดนะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่คนไทยนะครับคุณไม่ใช่คนไทยคุณมาอยู่ในประเทศไทยคุณจะไม่วิจารณ์คนไทยไม่ได้นะครับอันนี้ก็มาตักเตือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะทำผิดในกรณีไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าทำให้นายจ้างนะครับเกิดความเสียหายนะครับนายจ้างนะครับไม่จำเป็นต้องชดใช้ค่าเสียหายคุณก็ได้นะครับกฎหมายไทยเขามีนะครับพระราชบัญญัติบันทึกไว้อยู่แบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาทำผิดปวิอาญาหรือว่าอาญาอะไรก็แล้วแต่สามารถลง โทษลงทัณฑ์ได้นะครับตามมาตรา 4นะครับสามารถลงโทษคนต่างชาตินะครับที่เข้ามาทำผิดในราชอาณาจักรไทยได้ทันทีนะครับหรือว่าส่งกลับประเทศได้ทันทีนะครับแล้วก็ส่งกลับไม่ให้กลับมาก็ได้นะครับแบล็คลิสต์เลยไม่ให้กลับมาเลยก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องชาวพม่าก็จงฟังเอาไว้นะครับนะใครที่ออกมาเรียกร้องใครที่ออกมาพูดนะครับในทางที่เสียหายนะครับก็พยายามเป็นหูเป็นตานะครับพยายามยับยั้งชั่งใจนะครับพยายามเตือนเพื่อนๆของคุณนะครับคุณจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องได้นะครับไม่ว่าคุณจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามโต้แย้งกับคนไทยนะครับไม่ว่าคุณจะยึดกรุงศรีสมัยเก่านะครับนั่นคือสมัยเก่านะครับคุณจะบอกว่าเมื่อก่อนคุณยึดไทยได้ปัจจุบันนี้คุณก็จะยึดไทยนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับนะอดีตนะครับประวัติศาสตร์อย่านำมาเล่านะครับเมื่อเรานำเรื่องราวประวัติศาสตร์มาเล่ามันก็ทะเลาะกันทั้งปีนะครับเหมือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเมื่อนำเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมปัจจุบันนะครับมันก็จะทะเลาะกันทั้งปีนะครับยกตัวอย่างเช่นอิสราเอลปาเลสไตน์นะครับยกตัวอย่างประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับมันก็ทะเลาะกันทั้งปีนะครับเหมือนยูเครนรัสเซียนะครับนะยกตัวอย่างประวัติศาสตร์ขึ้นมาก็ทะเลาะกันทั้งปีนะครับฉะนั้นนะอย่าเอาเรื่องประวัติศาสตร์มาพัวพันกับเรื่องการเมืองหรือว่าการชีวิตนะครับใช้ชีวิตอยู่นะครับปัจจุบันนะครับฉะนั้นนะก็ฝากไว้ให้คิดนะครับนะพี่น้องชาวพม่าพี่น้องชาว ลาวชาวเขมรกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่นะครับคนไทยนะเขาอยู่เขารักสงบนะครับเมื่อคุณมาสร้างนะครับความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราไหนกรณีไหนก็ตามนะครับเขาสามารถส่งกลับนะครับมันเป็นผลเสียระยะยาวนะครับกับคนหลายๆกลุ่มนะครับคนหลายๆกลุ่มเข้ามาปฏิบัติงานนะครับด้วยความตั้งใจนะครับมาเก็บเงินเก็บทองเพื่อจะได้กลับไปเลี้ยงครอบครัวนะครับกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับนะไม่ว่าจะทุกองค์กรนะครับที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามในราชอาณาจักรไทยนะครับจังหวัดไหนก็ตามนะครับเขาตั้งใจทำงานนะครับแต่มีบุคคลแค่บางกลุ่มแค่นั้นเองที่ออกมาเรียกร้องนะครับฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อนะครับให้มากนะครับอย่าไปฟังให้มากนะครับฉะนั้นเมื่อคุณฟังเขามากๆนะครับเมื่อคุณนะครับสนับสนุนเขามากๆนะครับมันจะเป็นผลเสียต่อพวกคุณเองนะครับผมเตือนนะครับนะมันจะเป็นผลเสียต่อพวกคุณนะครับสื่อโซเชียลมันแรงนะครับนะเมื่อคุณออกมาพูดออกมาวิจารณ์นิดเดียวนะครับมันก็จะทั่วประเทศนะครับเมื่อทั่วประเทศแล้วทำไมเขาจะตามตัวเจอ ได้ยากนะครับเขาตามตัวเจอง่ายๆเองนะครับถ้าคุณออกมาในสื่อโซเชียลนะครับ นะฉะนั้นนะครับก็อย่านำเรื่องราวประวัติศาสตร์อย่านำเรื่องราวนะครับความเก่าความหลังนะครับไม่ว่าคุณจะเกลียดนะครับไม่ว่าคุณจะมีความสุขนะครับไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์นะครับปัญหานะครับมีไว้แก้ที่ตัวบุคคลนะครับปัญหาอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุอย่าไปแก้ไขที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปแก้ไขที่ต้นเรื่องนะครับกลางเรื่องปลายเรื่องอะไรก็แล้วแต่แก้ที่ตัวเราเองนะครับว่า นะมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับเมื่อเรารู้จักคิดวิเคราะห์นะครับเรารู้จักคำว่าแก้ไขนะครับถ้าเกิดว่าเราแก้ไขนะครับที่ตัวเราได้นะครับปัญหาทุกอย่างมันก็จะหมดไปนะครับฉะนั้นนะก็เป็นหูเป็นตานะครับฉะนั้นก็มาฝากเตือนพี่น้องนะครับที่ใช้แรงงานอยู่ในประเทศนะครับไทยนะจงใช้แรงงานให้มีความสุขนะครับจงเก็บเงินเก็บทองนะครับเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็กลับนะครับบ้านเมืองนะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับมีเงินมีทองไปใช้นะครับจงจำเอาไว้นะครับคนไทยพี่น้องคนไทยนะครับเขารักนะครับรักพวกคุณนะครับเมื่อคุณมาทำงานโดยถูกกฎหมายเมื่อคุณทำงานนะครับตั้งใจทำงานนะครับคุณเป็นคนดีแก่สังคมไทยนะครับทุกคนเขารักคุณนะครับประชาชนคนไทยเขารักคุณแม้แต่ผมก็รักนะครับเป็นห่วงนะครับแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็จงอยู่นะครับจงใช้นะครับจงทำงานโดยตั้งใจนะครับเข้มแข็งห้าวหาญและอดทนนะครับประเทศไทยอ้าแขนรองรับมันก็มากพอแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิจารณ์นะครับในสังคมไทยนะครับเมื่อคุณวิจารณ์แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกระแสจะตีกลับนะครับแล้วก็เป็นกระแสที่ผลเสียเป็นส่วนรวมนะครับภาครวมของคุณนะครับวันนี้ก็มาฝากเตือนนะครับพี่น้องชาวพม่านะครับเป็นส่วนรวมเลยนะครับนะพูดเป็นส่วนรวมนะครับมาตราไหนที่มันผิดนะครับราชอาณาจักรไทยนะครับเขาก็ไม่ได้เอาไว้นะครับเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะมาจากไหนนะครับมาทำอะไรนะครับไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นนะครับเมื่อคุณออกมาวิจารณ์เมื่อคุณมาทำความเสื่อมเสียนะครับเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะครับบ่อยครั้งนะครับที่คนไทยเขา พยายามนะครับไม่อยากให้คุณออกมาเรียกร้องสิทธิ์มากเกินไปนะครับเมื่อคุณเรียกร้องมากเกินไปนะครับนะผลเสียมันจะไปอยู่ส่วนรวมนะครับเมื่อผลักดันกับประเทศของคุณเกิดสงครามอยู่นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองว่าอยากจะได้นั้นสิทธินั้นสิทธินี้เท่าเทียมกับคนไทยคุณไม่มีสิทธิ์ในจุดนั้นนะครับคุณเรียกร้องมากไปเขาก็ส่งกลับประเทศนะครับส่งกลับไปก็ไปสู้รบกันนะครับก็จับไปเป็นทหารนะครับก็มาสู้กับรัฐกะเหรี่ยงนะครับชนกลุ่มน้อยอะไรต่างๆนะครับมันก็เป็นการหวาดระแวงอยู่ในบ้านเมืองคุณนะครับบ้านเมืองคุณลุกเป็นไฟนะครับลุกเป็นไฟตอนนี้นะครับอย่าให้ไฟมันลามทุ่งมาถึงประเทศไทยนะครับเมื่อ ไฟนะครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยคิดว่าไฟมันจะลามทุ่งมาถึงประเทศไทยเขาจะตัดไฟต่อต้นลมนะครับนะเขาตัดไฟ ตาม เนื้อผ้านะครับเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะไม่ให้มันเกิด ผลเสียระยะยาวนะครับวงกว้างออกไปนะครับฉะนั้นก็ฝากเตือนพี่น้องนะครับที่มาใช้แรงงานนะครับก็คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับเรามาทำอะไรนะครับเราตั้งใจมาทำอะไรนะครับก็อย่าให้คนบางกลุ่มนะครับมาปั่นมาปลุกได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนจากผมนะครับผมไอ้สิงห์เสียเส้นนะครับวันนี้ก็มาฝากเตือนพี่น้องนะครับที่ใช้แรงงานนะครับโอเคนะก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดผมพูดหรือเปล่านะครับฉะนั้นนะก็ให้คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับในกรณี ไหนก็ตามนะครับคุณจะมาทำผิดนะครับไม่ได้ในราชอาณาจักรไทยนะครับไม่ใช่บ้านเมืองของคุณนะครับคุณมาอยู่มาทำงานแค่นั้นเองนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณมากที่รับฟังรับชมจนจบนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับความเจริญตลอดไปไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับไม่ไข้ไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากแจ้งเตือนนะครับพี่น้องนะที่กำลังจะมาสร้างผลเสียต่อประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ